ครั้นเสร็จขึ้นสายธนูศิลป์ ฟ้าดินกัมปนาทหวาดไหว ยิงต้นรังพลันทันใด เสียงสนั่นลั่นไปในอารัณ เมื่อนั้น พระไชยเชษฐ์ ตระหนกอกสั่น กับสี่พี่เลี้ยงทั้งนั้น พากันหวั่นหวาดประหลาดใจ พี่เลี้ยงว่าเสียงเหมือนฟ้าผ่า บ้างว่าเขายิงปืนใหญ่ จึงลงจากพลับพลาคลาไคล เที่ยวด้อมเดินไปจะใคร่รู้ ค่อยแลลอดสอดเห็นพระกุมาร กับทวยหาญ น้อยๆมาเล่นอยู่ รูปทรงโสภาน่าเอ็นดู ถือธนูน้าวประลองคะนองนัก พระจึงว่ากับสี่พี่เลี้ยงไป ลูกใคร กะจิริศสิทธิศักดิ์ งามทั้งรูปทรงวงพัก น่ารัก น่ารักน่าชมภิรมย์ใจ ครั้นเราจะเข้าไปพูดจา เด็กดูแปลกหน้าจะร้องไห้ จะใคร่ชักชวนมาพลับพลาชัย จะเกลี้ยกล่อมฉันใดพี่ช่วยคิด บัดนั้น ทั้งสี่พี่เลี้ยงผู้ร่วมจิต ต่างคนแลเล็งเพ่งพิศ แล้วทูลทรงฤทธิ์ไปทันใด อันทรวดทรงองค์พระกุมารนี้ เหมือนภูมีจริงจังดังเถือใส ทั้งท่วงทีกิริยาละม่อมละไม จะดูไหนไม่ผิดสักสิ่งอัน อย่าสงสัยไปเลยพระทรงยศ โอรสของพระองค์เป็นแม่นมั่น ชรอยบุตรสุวิญชาลาวัณ พระทรงทันอย่าแหนงแคลงใจ เมื่อนั้น พระไชยเชษฐ์จึงตอบแถลงไข พี่ว่าเห็นจริงทุกสิ่งไป จึงดลใจให้น้องนี้เมตตา ถ้าแม้นเป็นลูกเต้าของเราจริง จะปรากฏยศยิ่งในใต้หล้า ชาตินี้มีกรรมได้ทำมา พลัดพรากสุวิญชานงลักษณ์ เผอิญเห็นเป็นไปเข้าใจดล หลงกลอีคนอัปลักษณ์ จนจากเมียเสียองค์พระลูกรัก แสนวิตกอกจะหักสู้ตามมา อนิจจาสุวิญชาของผัวเอ๋ย เมื่อไรเลยจะได้เห็นหน้า เจ้าช่างวางใจไม่อัจฉา ละให้ลูกยามาเล่นไพร พระคิดถึงเมียแก้วแล้วโศกสัน ยิ่งกลืนกั้นชลเนตรก็ยิ่งไหล เสด็จออกไปนอกพุ่มไม้ ตั้งใจยืนดูพระกุมาร